สิทธิการลดหย่อนภาษีเครื่องจักรใหม่จำนวน สองจุดห้า เท่า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในรายการ ที จี เอ็ม เอ Talk วันนี้ได้รับคำถามจากสมาชิก คำถามน่าสนใจมากเลยนะครับ คือขอทราบรายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิการลดหย่อนภาษีเครื่องจักรใหม่จำนวน สองจุดห้า เท่า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคำถามนี้นะครับ มีเนื้อหาสาระโดยย่อดังนี้นะครับ กรมสรรพากรเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ตราพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรฉบับที่ หกร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งเป็นมาตรการทางภาษีเพื่อสนับสนุนให้เกิดการลงทุนและเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจากผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า กำหนดให้นิติบุคคลที่เป็นบริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด และห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับการลงทุนในเครื่องจักร ซึ่งหมายถึงเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตและบริการ รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับเครื่องจักรนั้น แต่ไม่รวมถึงยานพาหนะทุกประเภท โดยมีเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ต้องเป็นเครื่องจักรใหม่ที่ไม่ผ่านการใช้งานมาก่อน ซึ่งได้ซื้อและชำระเงินเรียบร้อย ในช่วงของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นเครื่องจักรมือสองจึงไม่เข้าเงื่อนไขในพระราชกฤษฎีกานี้นะครับ ประเด็นที่สอง ต้องเป็นการซื้อในประเทศหรือนำเข้าจากต่างประเทศก็ได้ โดยเครื่องจักรใหม่นั้นต้องมีสภาพพร้อมใช้งาน หรือปรับแต่งติดตั้งให้พร้อมใช้งานภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประการที่สามนะครับ ต้องติดตั้งและใช้เครื่องจักรนั้นภายในราชอาณาจักรเท่านั้น สี่ ต้องเป็นเครื่องจักรที่ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีใดๆทั้งสิ้น หรือต้องใช้เครื่องจักรนั้นในนิติบุคคลที่ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีใดๆทั้งสิ้นด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างสิทธิประโยชน์ทางภาษีเช่น บี โอ ไอ ไม่ว่าจะ บี โอ ไอ เต็มรูปแบบ หรือเพียงเฉพาะมาตรา สามสิบหก วงเล็บ หนึ่ง และ สอง หรือแม้กระทั่งรวมถึงเงินชดเชยภาษีส่งออก หรือสิทธิได้รับคืนภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับผู้ส่งออกบางประเภทบางกิจการ ดังนั้นหากเครื่องจักรที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี หรือใช้ในนิติบุคคลที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี ก็ไม่เข้าข่ายเงื่อนไขในข้อนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าสิทธิประโยชน์ในการหักภาษีนิติบุคคลจำนวน สองจุดห้า เท่านั้น ประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยส่วนที่หนึ่งนะครับจำนวน หนึ่งจุดห้า เท่าของจำนวนค่าใช้จ่ายที่จ่ายจริงในการซื้อเครื่องจักรนั้น โดยหักในปีภาษี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ครั้งเดียวเท่านั้น ส่วนที่สองคือจำนวนหนึ่งเท่าสำหรับหักค่าเสื่อม ราคาหรือค่าสึกหรอของเครื่องจักรนั้น ประเด็นนี้ต้องคุยเพิ่มเติมอธิบายว่า ในส่วนนี้หากใช้หลักการทางบัญชีเพื่อหักค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรเป็นเวลาห้าปีดังนั้นสิทธิในการหักค่าเสื่อมราคาในแต่ละปีจึงเท่ากับร้อยละยี่สิบเป็นเวลาห้าปีนะครับ ดังนั้นมาตรการและเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ก็พอที่จะช่วยลดภาระทางภาษีให้กับนิติบุคคลบางประเภทหรือบางกิจการได้นะครับจึงขอให้ สมาชิกและโรงงานอุตสาหกรรม ทำความเข้าใจและดำเนินการใช้สิทธิ์ให้ถูกต้องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาในเรื่องนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็มีเพียงเท่านี้ ติดตามเมื่อมีคำถามจากท่านสมาชิกในคราวต่อๆไปแล้วสามารถส่งคำถามมาได้ในช่องทางนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ